อุ้ย ฉันตาย <laughs> เขามีเพลงดีๆมานำเสนอ หวังว่าทุกท่านจะชอบใจ ไอ้ยะ
เฉยเฉย
ไอ้ยะ
เฉยเฉย
นาดูดเกียร์อาว่าไง
งอ
อ๋อไงนาดูดเกียร์อาโอ้ไงโอ้นัดนัด
ไป
มาเร็วตอมอแล้ว
ได้เวลาแล้วเร็วเร็วลบ
ตอมอเร็ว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 ตอมอเร็ว เร็ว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 
เฮ้ยรถใครนี่
เฮ้ยนี่มันรถเพื่อนแจ็คนี่หว่า
อ๋อใช่แล้ว
อย่าบอกนะว่าตกแมปเหมือนกันนะ
น่าจะใช่
ลองโทรหาเขาไหมนัด เชียร์น้ำมันจะหมด ดูว่าน้ำมันใส่ถังมาด้วยตอนนี้
เดี๋ยวขับให้ไหม
น้ำมันหมดน้ำมันหมด
ขับให้ไหมขับให้ไหม
น้ำมันหมดน้ำมันหมด อ่ะ วันนี้ปัญหาเราร้อยแปดจริงๆ
เอ้ยผมผมมีน้ำมันอยู่นะเอาเอาให้ผมเติมให้ไหมครับ
ดีเลยครับ
ผมมีถังน้ำมัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเอาถังน้ำมันให้ครับ
ถือว่าเป็นคนรอบคอบครับ
นี่ครับนี่ผมต้องพกตลอดเหมือนกัน
คุณครับ ผมก็พกฮะแต่ว่ามัน มีแต่ถังเปล่าฮะ
เอาไว้เยี่ยวใช่ไหมครับเนี่ยอันเนี้ยใช้กรณีฉุกเฉิน
ใช่ครับ
ติดรถติดไฟติดไอ้รถติดบนทางด่วน
ใช่ครับผมเป็นสายแคมปิ้งฮะ
โอ้โหโห
รัดเข็มขัดก่อนนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ได้เลย อุ้ยอุ้ย
อู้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 
อุ้ย
ตกใจอะไรกันเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวชน นั่นไงชนจริงๆ
โอเค confirm เลย
อืม
ขอบคุณครับ
บริการดูดมิดครับ
อันนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
น้าดูดครับ
อ๋อ
นั่น
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
น้าว้าวครับ
น้าดูดกับน้าวาวครับ
อ๋อยินดีที่รู้จักครับ
ครับยินดีรู้จักครับ
ขอบคุณมากครับผมมีอะไรก็โทรแจ้งตำรวจได้เลยนะครับถ้ามีอะไรให้ช่วย
ได้ครับ
ถ้าช่างไม่อยู่ก็โทรบอกตำรวจได้ครับเดี๋ยวตำรวจไป
ได้เลยครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
เนี่ย
อย่างอย่าง
น้าดูดเกียร์อาว่าไง
งอ
อ้าวไงน้าดูดเกียร์อาโอ้ไงโอ้
ไปโรถไปโรถ นี่เลย
ไม่มีอะไรจะบอก เสียอีกแล้ว
เอาไง
โอ้ เราต้องซ่อมนะ จะแจ้งแป๊บหนึ่งอืมทืบ
ไม่ต้องใช
กระทืบไลน์กระทืบแชร์
้ ไม่ต้องใช้ ต้องต้องมีบัตรสมาชิกแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่เพราะว่าเราเสียเงินจากการซ่อมรถมากแล้วนะเฮ้ยคุณตำรวจ รถผมเสียครับเฮ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจครับรถผมเสียครับอยู่ตรงนู้นนะครับ เอา คุณตำรวจรถผมเสีย
Surprise, motherfucker.
ตรงนู้นนะคุณตำรวจเนี่ยตรงเนี้ย ตำรวจครับ ไม่สนใจแล้วกูเลยไม่สนใจกูเครียดเครียด ตำรวจไม่เป็นมิตรกับประชาชนเลยอ่ะอี อยากโดนช้อนแกง ยืนหน้ารถแล้วกัน เผื่อเขาจะเห็นใจ ไม่
Surprise, motherfucker.
นี่แน่
นี่อุตส่าห์ไม่ได้ยอมรับนะเนี่ย อืม มันจะมาไหมเนาะ ประเด็นคือมาไม่มาไม่รู้วันนี้กูยังไม่ได้นอนเลยตอนเนี้ย
ตังก็ไม่ได้
ใช่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อย่าบอกนะอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่
ต้องรถนะคะ
ครับ
ยืนถือป้ายอะไรกันเนี่ย
รักเด็กครับ โจโจเขามีเพลงดีๆมานำเสนอ หวังว่าทุกท่านจะชอบใจ ไอ้ยะ
เฉยเฉย
ไอ้ยะ
เฉยเฉย
แต่จะซื้อกล่องซ่อมมาไหมเอ่ยเผื่อไป นอกเมืองเห็นเลขเคสบ่อยแล้วเนี่ย
เมื่อกี้ก็มีคนถามขายให้ฮะแต่เขาไม่ได้พกมาด้วยฮะ
อ๋อโอ๊ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
ทำไมเป็น ทำไมเป็นงั้นนะ
เกิดเป็นโกโก้ครัน
มันพังรอบที่สามหมื่นห้าแล้วฮะ วันนี้ยังไม่ได้เงินสักบาทเลยฮะแต่ซ่อมไปประมาณสามพันแล้วฮะ
อ้าว ถ้าซื้อกล่องซ่อมมันพันเดียวไงถ้าไปแบบเมืองบนมันเสียพันห้านะเรียกช่างอ่ะ
แต่รถคันนี้มีผีสิงนะเมื่อกี้อ่ะ
จริงเหรอ
อืมไปเก็บกล้วยแล้วมีเสียงเคาะประตู
นี่ ตายแล้ว
จริงไม่น่าทำสีเขียวเลยอ่ะ
รู้พี่ตานีชอบด้วย
Surprise, motherfucker.
นั่นดิ
ติดมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ซื้อใช่ไหมกล่องซ่อม เห็นเจ้าอีกคนบอกว่าจะขายให้แต่ว่า
อืม
อ่านัด
ไม่ได้เอาไป
นัดโชคดีนัดโชคดีได้ไป
โชคดีมีชัยแปดร้อยบาท
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ผมขอผมผมขอซื้อกล่องฮะขอซื้อกล่องฮะ
ครับ
หืม
ซื้อกล่องซ่อมหน่อยฮะ
ใช้ก็ดี
Surprise, motherfucker.
มันถูก
อุ้ย ฉันตาย <laughs> ตำรวจฆ่าฉันน่ะ
ไม่นะ
เออช่วยกันด้วย
อ้าว
ฉันตาย
โหรักเด็กซะด้วย
โดยตำรวจ มันจะฆ่า
ตำรว
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
จ
ฉันจะยืนยังไง
แย่มาก
ยังไม่ชินกับรถเลยพูดตามตรงนะ
บอกเลยวันเนี้ย เที่ยงคืนไม่มีจริง
คอนเทนต์ล้วน
ตัดคลิปไม่ไหวแล้วนะตาเนี้ย คอนเทนต์ละเกิน
ๆคอนเทนต์ช่าง
ไปไหนมาครับเนี่ย
ตอนนี้เหรอ
เพิ่งกลับมาจากเก็บกล้วยนะครับ
โอ้โหกล้วยอย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ใช่
โอ้โห
เสียอีกแล้ว
ไปทำอะไรกับปีตานีไว้ด้วยเปล่าเนี่ย
นั่นแหละ
ยังขนลุกไม่หายเลยตอนเนี้ย
เฮ้ย หมายถึงว่าขนแขน
ว่าขน ติดคอ
เขามาวางระเบิดตรงถังน้ำมันอ่ะแล้ว พอผมมาคุยกับเขาก็แบบสตาร์ทรถหนีแล้วแบบไฟก็ลุกอะครับ
อ่า
ถังก็ระเบิดอะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยคันนั้นน่ะครับ
เฮ้ยอย่าจะไปกับเขาจริงๆเหรอนัด เอาอีกแล้วอ่ะ
คอนเทนต์มา
โอเค โอเควันนี้กูไม่ต้องนอนแล้วไป อยากรู้อยากเห็นไปทั้งหมด
ไงเมื่อกี้ผมคุยด้วยแล้วเจ็ดแล้วแบบสตาร์ทรถหนีอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยอยากรู้เรื่องเขาเท่าไหร่นะ
โทษทีโทษที โทษทีโทษทีครับเจอกัน
น่ากลัวแท้ละ
โอ๊ยโอ๊ยเขาไปแล้ว
โอ้โห
ดีนะเขาไม่รู้ว่าเราแอบฟังเขา
เจอเหตุอะไรเนี่ยสองคนนี้ไม่ฟาร์มหรอคะเนี่ย
อืมผมรู้สึกว่าการฟาร์มไม่ได้ทำให้ผมรวยฮะ
อ่าแล้วอะไรทำให้รวย
อืมน่าจะเป็นการน่าจะเป็นการปล้นแล้วตอนเนี้ย
ติดคุกนี่เสียเงินมากกว่าอีกนะ
เข็นจักรยานขึ้นพุ่มไม้ อ่าสงสัยเราต้องตอมอแล้ว
ถ้าผมต่อยได้แล้วคุณเอาไปเลย
ไปแล้วนัดแล้วนัดแล้ว
ไปแล้ว
นัดแล้วนัด
สู้นะคะ
ไปตอมอนะ
ไปแล้วแล้ว
ไม่เอาอะไรดับหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วฮะผมจะตอมอแต่เที่ยงแล้วฮะ
นี่ผมผมมีอะไรให้คุณดู
ผม
คอนเทนต์อีกแล้วกู โอ้
airdrop จะปล่อยแล้วไม่ได้ airdrop กันเหรอครับ
โอ้ย
จะให้ผมยกเหรอครับหนักนะเนี่ย
ใช่ให้คุณยกให้คุณยก
เอาละช่วยกัน อ่ะ โอ้ย หมดหมดแรง
อือกี่คันกันครับเนี่ย
จะได้นอนไหมเนี่ยวันเนี้ย
เนี่ยคุณพวกคุณต้องซื้อเนี่ยสองแสนอ่ะสองร้อยโลน่าจะได้แบบฟาร์มได้คุ้มอยู่นะ
ทั้งตัวมีอยู่แปดร้อยฮะ นัดนัด
ไป
มาเร็วตอมอแล้ว
ได้เวลาแล้วเร็วเร็วลบ
ตอมอเร็ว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 ตอมอเร็ว เร็ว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  เฮ้ย จะตอมจะตอมอแม่งก็ลำบาก ชิบหาย
มาตลอด
โอเคเจอกันพรุ่งนี้กู
เจอกันจ้า
ตัดคลิปปวดหัวตายแน่
คลิปช่างแน่นอน
บ๊ายบาย